เฮด ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะ หลังจากห่างหายการเปิดกล่องไปนานวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาแจกของที่อยู่ในกล่องไอ้พวกนี้นะครับ มาดูว่าจะเปิดอะไรได้บ้าง จะแจกสำหรับ 5 คนแรกเท่านั้นนะครับ ที่มาเม้น 5 คนแรกเท่านั้นนะ ย้ำนะ นี่นะ 100 กว่ากล่องนี่นะ เดี๋ยวจะเปิดจากอันนี้ก่อนเลยก็แล้วกัน กล่องอันนี้ก็สกินกากๆไอ้มีละ สอนนี้ยังไม่มีมาเปิดดูก่อน มาดูวันนี้เราจะได้ HV ไหม <coughs> เลยมานิดนึง ไปต่อสิครับ ไป นี้มีแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ มา ได้หมดแล้วอันเนี้ย ใครอยากดูเปิดกล่องไอตัวนี้นะ มี 3 EP นะครับ กลับไปไล่ดูได้ นี่ซิกมาละ ใครอยากได้ก็เม้นนะ 5 คนแรกเท่านั้น คัสตอมได้อยู่ ขอแค่เป็นของที่แบบมีค่าหน่อยอะ มีค่าทางจิตใจก็ได้ ไปเรื่อยๆ ยาวๆอันนี้ จ้า เอ็ดวีนจะออกไหมเนาะ เปิดมาร้อยกว่ากล่องแล้วไอ้กล่องตัวเนี้ย ก็ได้ ซื้อมาทั้งนั้นนะครับ ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ซื้อมา อันนี้ไอ้เล่นโหมด Battle Royale มาได้ ก็มาแจกสำหรับคนที่ติดตามช่องพี่นะครับ เกือบแล้วกล่องสุดท้ายมาครับ มากล่องสุดท้าย ท้ายก็ไม่เคยได้ HV จากกล่องไอ้เมื่อกี้นะ ได้ อ่ะก็ได้วะ มาไหม นี่ก็ได้วะ มาไหมมาไหมมาโอ้โห เริ่มผ่านสองอันเลย อุ้ยคัตตอมเมื่อกี้ มา หลักแล้วแหละ ปึ๊บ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 ผ่าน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 ไปจนหมดครับไม่ได้อะไรเลยครับ ว่าและ ผ่านไปจนหมด เฮ้ย HV HV 100กล่องเนี่ยมันต้องได้เลยวะ เอาสักสองสามตัวอะ อย่างขี้หมาสักหนึ่งตัวแหละอะ อย่างขี้หมาจริงๆก็สักหนึ่งตัวแหละอะ โอ้โหซิกยังไม่มาแต่ซิกน่าจะมีแล้วนะ ของดีๆขอของดีๆขอของดีๆอุ้ยไอ้สัตว์เอ้ย มึงดูดีโอ้ขั้นกลางอยู่อันเดียวเนี่ย99กล่องวะ เลขนี้สวยนะ99เนี่ย มาดูของจะสวยไหม กระเป๋าก็ได้วะ
ไป
โอ้ เดิมอีกแล้ว
มา HV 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 H H
เฮด สะ
ขอ custom ครบชุดก็ได้นะ
โอ้โห
โอ้โห
เริ่มถอนหายใจแล้วนะ <laughs>
<laughs>
คัตตอม
ก็ไม่ให้เลยเหรอ หมวกมาแล้ว custom ต้องมาแหละ
หมวกก็มาอีก งั้นเฮ็ด
ปีเมื่อกี้พูดถึงหมวกนะหมวกมาแล้วเฮดวีต้องมาแหละอะ หมวกมาแล้วเฮดวีต้องมา
มาแหละ อันนี้ก็ได้เอ้า มาแล้วเว้ยหนึ่ง
เฮดวีต้องมาแหละอะ เกาะมาแล้วเฮดวีต้องมาแหละอะ
เฮ้ยเฮ็ดโอ้โห
เฮ็ดไหมเฮ็ดโอ้เฮ็ดผ่านไป
ไปละ อีกก็ได้วะ
ได้แล้วหรือเปล่าวะ แหม
เฮ็ดก็ผ่านไปอีกแล้ว นี่เลยวะ ต้องได้อย่างงี้ดิ
นายก็ได้ของแดงอยู่วะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันเดิม อันเดิมจ้า
เฮ็ดมาไหมเฮ็ดมาไหม100 กล่อง100 กว่ากล่องมึงต้องได้แหละวะเฮ็ดวี่อ่ะ
ให้กูกินเค็มไปถึงเมื่อไหร่ไอ้สัสไอ้สัส
โอ้ยปวดมอง โอ้เฮ็ด
ผ่านไปแล้ว โอ้ไม่จะทำ
กับฉันอย่างนี้ จะทำกับฉันอย่างนี้เฮ็ด
ผ่านไปอีกแล้วอันเดิมมาอีก
ไปไป
ไปเฮ็ดโอ้โหไอ้สัตว์ โอ้โห
อุตส่าห์ลุ้นตั้งนานเฮ็ด เฮ็ด
โอ้ไม่ได้หรอกเฮ็ดเหี้ยอะไรล่ะ โอ้ เริ่มเบื่อมึงแล้วเนี่ย
เลขเก้าวะอย่างน้อยก็มีเลขเก้าวะเลขสวยอยู่ตัวเดียววะ มา
เฮ็ด มันต้องงี้เฮ็ดมาแล้วครับเฮ็ดมาแล้ว มาแล้ววะอย่างขี้ๆก็ต้องได้แต่ว่าหนึ่งตัว
เออ
อย่างขี้ๆต้องได้แหละวะ
หนึ่งตัว เปิดขนาดนี้แล้ว
เออ นี่ก็ได้ เอากระเป๋ามาก็พอ
อย่างน้อยก็มีให้แจกคุณผู้ชมเลยครับ
มาเลย มาเรื่อยๆเลย เริ่ม
มีกำลังใจแล้ว เปิดไปเรื่อยๆ เปิดไปรัวๆ
เออ นี่เสียดาย
<coughs> มาอีกไหม
ไม่มาอีกไหม ไม่มา อันนี้กูได้หลายรอบแล้วเนี่ยมา
ของกากานี่แจกแม่งไม่มาเลยครับ จะครึ่งทางละ ครึ่งทางแล้ว
เออ เฮ็ดไม่มาแล้ว เฮ็ด ไม่มาครับ
อันเดิมเป๊ะเมื่อกี้นี่ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดไม่มาครับ เฮ็ดไปแล้ว ผ่านไปหมดเลยของดีกู โอ้โห สองอัน
อันข้างหน้านะเมื่อกี้
โอ้โห ผ่านไปอีกแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดมา
เฮ็ดมา เฮ็ดไม่มาครับ มาเฮดผ่านไปอีกแล้ว
H มา H H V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 
โอ้โห
H V ผ่านไปอีกแล้วอ่ะ
คาแรมบิด
จะลำเบ็ดจะลำเบ็ด ครึ่งทางแล้วนะครับครึ่งทางแล้ว
หน้า HV 1ตัวมาดูครึ่งทางที่เหลือนี้จะได้
ไหม มา โอ้โห เหลือ50กล่องแล้ว HV โอ้โหไม่ได้
แล้ว มาแรงขนาดนี้
เลข9มาอีกแล้วครับ มาไหม
โอ้โห
กากมาทั้งนั้น HV ต้องมาอีกแล้วสักตัวน่ะ
คัตตอมมาแทน งั้น
คัตตอมต้องมาอีกแล้วสักตัวสงสัยมันเป็นคำสั่งสลับกันนะ คัตตอมต้องมาอีกแล้วสัก
ตัว ไอสัตว์
ทำไม โอ้โห
ผ่านไปไวอย่างเหลือเชื่อ
เหลือ40กล่องแล้ว
โอ้โห
HV
HV ไม่มา
เหลือ36กล่องแล้ว
เออ
HV ก็อย่างไม้มา HV เปิดจนเหนื่อยอะครับ
อืม เฮ้ยโอ้โหไอสัตว์เอ้ย โอ้โห ผ่านอันดีๆหมดเลย
โอ้โหมันจะได้หนึ่งตัวจริงเหรอเว้ย100กล่องอะเว้ย100กว่ากล่อง
อ่ะ
ต้อง2ตัวดิวะ อย่างหมาหมาอย่างขี้ขี้อ่ะ30กล่อง เดี๋ยว30กล่อง HV รอบนี้แหละ โอ้โหไม่ใช่ละไป
แล้วเฮฟวี่กู เล็ก
9ไม้ละ นี่จะเป็นเลขสวยแล้วเนี่ย
ผ่านไปอีกแล้วเฮฟวี่กู ทำลำบิดได้มัน
เดียวนะ มี16กล่อง
ไปผ่านไปเลย โอ้โหไอสัตว์
โอ้โห เหลือ20กล่องแล้ว เริ่มท้อแล้วนะครับเริ่มท้อแล้ว ไม่เอาแต่ของมาให้แจกวะ เอาแต่ของกากๆมา ไม่เอาของดีๆมาบ้าง
โอ้โหผ่านไปอีกแล้ว เหลือ12
ของกล่อง
อันนี้แม่ง
9กล่อง
8กล่อง7กล่อง
เหลือ7กล่องแล้ว
6กล่อง
กล่อง6กล่องแล้ว
โอ้โห โอ้โห โอ้
4กล่อง โอ้โห3กล่องแล้วอ่ะ แหม่งก็ได้ตัวเดียวจริงๆวะเนี่ย โอ้โห
ผ่านต่อหน้าต่อตากูไปเลย2
กล่องอ่ะ
แม่งเอ้ยไม่หยุดวะ
สุดท้ายแล้ว แม่งไม่ได้แล้วผ่านไปแล้ว
ไอสัตว์ โอ้โห นี่นะสิ่งที่ขยะที่เราได้มา โอ้โห12 13 4โอ้ได้หนึ่ง น้อยก็ได้สองอันนี้หรอวะ โอ้โห ก็ขอจบ การเปิดกล่องเพียงเท่านี้นะครับใครอยากได้อะไรก็เม้นมานะครับ เดี๋ยวจะแจกให้เดี๋ยวจะดูแล้วก็จะแจกให้นะครับ แต่นี้จะเอาไว้สองอันเนี้ย จะเอาไว้นะ บ๊ายบาย